จากเจ้าของแบรนด์หน้าผีที่สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เพื่อแปลงโฉมตัวเอง และวันนี้นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชหนึ่งนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักผมในฐานะเจ้าของแบรนด์ Rose Gold แบรนด์สกินแคร์เกรดพรีเมียมที่ Made in Korea แล้ววันนี้ผมมีความจริงบางอย่างอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นเจ้าของแบรนด์ Rose Gold ในปัจจุบัน แต่ผมไม่เคยมีความอยากเป็นเจ้าของแบรนด์เลย ตอนแรกนี่คิดหนักมากวันที่น้องวาวแฟนผมอ่ะเขาเดินมาบอกว่าเขาจะมาลุยเป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์บำรุงผิวหน้า เครียดหนักคิดหนักเลย คือจะไม่ให้เครียดได้ยังไงก็เมื่อ 4 เดือนที่แล้วคือหน้าผมเละอย่างกับผีอ่ะสิวขึ้นจนไม่มีที่ว่างอ่ะเข้าใจไหมพอได้ยินอย่างนั้นผมแบบสวนเลยนะว่าเฮ้ยถ้าหนูจะทำลุยเลยนะ แต่พี่ไม่ทำนะขอเป็นเบื้องหลังช่วยเบื้องหลังก็พอแล้วนะ ทุกคนเห็นด้วยกับผมไหมฮะว่าใครจะไปเชื่อเราอะว่าสินค้าเราดีสินค้าพรีเมียมทางวันนี้หน้าเราแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไม่มีที่ว่าง ตอนแรก ๆ ตัวแทนหลายคนก็คิดกับผมแบบนั้นถูกไหมว่าเฮ้ยทำไมผมหน้าเละขนาดนี้มันดีจริงเปล่าวะเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันหมดความพยายามที่จะแบบรักษาดูแล คือไม่ใช่เราไม่เคยทำอะไรแล้วเรามาหมดความพยายามนะ แต่คือมันทำมาเยอะมากนึกออกไหมฮะ ใครก็ตามที่รู้จักผมมานานนะ จะรู้ว่าตั้งแต่ม.1 จนถึงปี1เนี่ย ผมผ่านการรักษาสิวเข้าคลินิกบำรุงซื้อคอร์สเยอะมาก คลินิกไหนว่าดังเข้ามาหมดจะแพงจะถูกเอาหมดเลย หมดไปเฉียดล้านแล้วแต่ประเด็นสภาพหนังหน้าก็ไม่ดีขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียวแล้วแย่ลงรักษาจนท้อท้อจนปล่อย ปล่อยจนแบบเออช่างแม่ง <laughs> นะฮะคือแบบเหมือนกับว่าอยากจะขึ้นอะไรก็ขึ้นเลยตามสบายอยากจะเป็นไงก็เป็นไปเลย ความคิดริเริ่มในการสร้างแบรนด์ตัวน้องวาวเองเขาได้สารสกัดพิเศษก็คือตระกูลดอกไม้ป่าที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้ว 30,000 ปี มาเป็นของโรสโกเป็นแบรนด์แรก แล้วมี connection ในการที่จะได้นวัตกรรมอันดับหนึ่งของเกาหลีด้วย ก็เลยไปเกาหลีกันเพื่อพัฒนาสูตรขึ้นมา วิเคราะห์สูตรปรับปรุงสูตรแก้สูตร ผมก็ได้มีโอกาสระบาย ให้กับผู้เชี่ยวชาญที่นู่นเขาฟังว่าเอ้ยผมผ่านมรสุมสนามรบเกี่ยวกับผิวหนังมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ถึงขนาดเคยแบบเลเซอร์ทีเดียวอ่ะ300 เม็ดอ่ะแล้วพอเลเซอร์เสร็จกดสิวต่อแบบปากปากปากอีก300กว่าเม็ดคือเข้าใจคำว่าระบมหน้าไหมฮะมันแสบไปหมดแบบมันไม่รู้จะร้องยังไงแล้วมันโอ๊ยอ้ายโอ๊ยอ้าย388 เม็ดเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมเคยทำมา แล้วบ้าที่สุดคืออาทิตย์ต่อมาแม่งขึ้นกลับมาอีก300กว่าเม็ดอะบ้าไหมเลยมีโอกาสได้เล่าให้เขาฟังและแถมยังเป็นเรื่องมากใส่เขาอีกนะด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายที่แบบเหมือนอกหักอะคือผ่านการดูแลตัวเองมาเยอะแต่มันไม่ดีขึ้น แล้วมันเหมือนกับแย่ลงแย่ลงตลอดเวลาแล้ว3ปีที่หลังยิ่งไม่ทำอะไรเลยยิ่งพังหนักมาก เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่เชื่อในสกินแคร์ไม่เชื่อในครีมไม่เชื่อว่าอะไรพวกนี้จะช่วยเหลือเราได้ และมีความ anti บางๆไม่บางหนักมาก ก็เลยไปท้าทายเขาถ้าจะทำครีมเนี่ยอันดับแรกเลยไม่ชอบความเหนียวไม่ชอบความเหนอะหนะเมืองไทยมันร้อน แล้วก็ไม่ชอบความแบบสารเคมีไม่เอานะฮะเพราะว่าพังมาเยอะมากเขาก็สวนมาเลยว่าที่นี่ไม่มีสารเคมีที่นี่ไม่ได้เป็นแบบนั้นที่นี่ไม่ได้ทำสินค้าไร้คุณภาพไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ถึงขนาดนี้เราไม่ดังขนาดนี้เราไม่ติด top โลกขนาดนี้กาง certificate เปิดให้ดูเลยว่าเคยทำแบรนด์ไหนมาบ้างก็เคาน์เตอร์แบรนด์ทั้งนั้นนะฮะรู้จักหมดเลย ก็เลยมีความเชื่อมากขึ้นว่าเออมันต้องดีเว้ยมันต้องเจ๋งแล้วก็เลยเอาหน้าเราเนี่ยแหละเป็นตัวพิสูจน์ว่าคุณทำให้ผมดีได้นะ ผมจะกราบคุณงามๆเลย หลังจากนั้นนะครับกลับมาจากเกาหลี 2 เดือนผ่านมาตัว test ตัวแรกก็มา และผมมีภาพให้ดูด้วยว่า วันแรกที่ผมเอาใบหน้าผมที่เป็นหน้าปุ่มปั๊ม หน้าคางคกอะหน้าติดเลือด test The Secret Forest ครั้งแรก ผมมีภาพด้วยไปดูกัน อย่าตกใจนะ นี่เหรอที่เขาเรียกว่าหน้าผีเจ้าของแบรนด์หน้าผีอ่ะเราไปดูกัน วันนี้เราก็จะมาลองตัวอย่างครีม Rose Gold ของน้องวาวกันนะครับ ผมเป็นคนผิวไม่นี่มากนะจริงๆแล้วอะ
ล้าง พี่หนึ่งล้างหน้าล่าสุดเมื่อไหร่ชั่วโมง
เมื่อกี้นี้เนี่ยดูผิวผมดิผมเป็นคนที่แบบว่าผิวไม่ดีเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้โดนสเตียรอยด์ครีมเนื้อพิเศษนะ เริ่มแล้วนะครับ มันครีมที่ผมชอบมากนะ เพราะว่า
สบายผิวอะ
มันสบายผิวครับ เนื้อครีมเนี่ยพอมันโดนผิวแล้วเราเอามือไปแตะมันเนี่ยมันจะแตกตัวกลายเป็นน้ำนะครับดูจากหน้าผมก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนแพ้ง่ายใช่ไหมล่ะพอผมเป็นคนแพ้ง่ายเนี่ยเมื่อลองกับผมแล้วแล้วผมไม่แพ้เนี่ยนะแล้วหน้าดีขึ้นนะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
เจ้าของแบรนด์ต้องใช้ให้เห็นผล
เนี่ยเราลองเองเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
เพราะว่าพี่หนึ่งเป็นคนหน้ามันด้วย หรือคนจะหน้าแห้งก็ได้
นิสัยคนไทย
เพราะว่าการที่เราหน้าแห้งเกิดจากความไม่ชุ่มชื้นของผิว แต่การที่เราหน้ามันเกิดจากการที่ไม่ชุ่มชื้นของผิวเช่นกัน เพราะพอมันแห้งมาก มันเลยต้องผลิตน้ำมันออกมาแทน แต่อันนี้คือครีมที่สร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบเต็ม steam มาก แต่เราก็ยังคงรู้สึกว่ามันอยู่บนหน้าเราแบบสบายตลอดเวลาทั้งวัน
คือผมเป็นคนแพ้ง่ายดูผิวก็รู้ใช่ไหมว่าแพ้ง่ายมากแบบโอ้โหมันมีแต่สิวอะ นึกออกไหมแต่ว่าแล้วผมไม่ได้แพ้เพราะอะไรก็แพ้เพราะว่ามันสิวแล้วก็ไปรักษาสิวที่คลินิกต่างๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็แย่ลงเรื่อยๆเป็นไงครับเชื่อผมยังว่าพังจริงๆนั่นแหละคือภาพผมเมื่อ4เดือนที่แล้ววิดีโอไม่มีความ fake ไม่ใช้กล้องมือถือที่มี Beauty Mode เลย iPhone X นี่แหละ iPhone X ที่ real ที่สุดนี่แหละมีเรื่องบ้าๆต่ออีกนะหลังจากที่ทาครีมวันนั้นในคลิปเฮ้ยสิวผมขึ้นอีกแล้วผมก็สับสนไปเลยว่าตกลงครีมดีไหมเนี่ยหรือว่ามันเป็นเพราะเราสกปรกอันนี้ก็ยอมรับตรงๆนะหรือสูตรมันอาจจะไม่โดนผิวเราหรือเรามัน sensitive เกินไปใครก็ช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสพาทีมงานตากล้องช่างภาพไปถ่ายทำโรงงานถ่ายทำแลบถ่ายทำลายการผลิต Secret Forest และได้คุยกับเขาว่าเฮ้ยทำไมผมทาครีมตัวเองแล้วสิวขึ้นวะหรือผมเป็น sensitive จนใครก็ช่วยผมไม่ได้แต่แล้วเขาก็สวนกันมาทันควันเลยว่าเอ้าก็คุณอยากได้แบบไม่มีสารเคมีก็คุณอยากได้แบบธรรมชาติก็คุณอยากได้แบบที่มันแก้ปัญหาผิวหน้าคุณได้ทำให้คุณดีขึ้นได้ก็หนังหน้าคุณน่ะมันติดสารเคมีหนักมากอ่อนแอหนักมากโดนคำนี้ไปเจ็บเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะมาทำครีมธรรมดาธรรมดาไม่ได้เราต้องมีอะไรที่มันทำให้คนที่แบบแย่สุดๆอย่างคุณพังที่สุดอย่างคุณต้องกลับมาดีได้เราจึงใช้นวัตกรรมดีที่สุดของเกาหลีเรื่องแรกเลยครับครีมเนื้อน้ำ water based cream ปกติเนื้อน้ำเนี่ยมันมีหลายระดับด้วยนะและนี่คือระดับที่โหดของเกาหลีซึ่งไม่ใช่ทุกแบรนด์จะทำได้เขาเลือกแบรนด์ครับและ Rose Gold ถือครองนวัตกรรมอันดับหนึ่งของเนื้อครีมของเกาหลีเป็นครีมชนิดเดียวเท่านั้นที่ลงลึกถึงผิวชั้นลึกอย่าง dermis ปกติแล้วครีมชนิดอื่นจะลงไม่ถึงจะลงถึงแค่แบบชั้นต้นๆแต่นี่คือถึงชั้นลึกและต่อมาเขาก็จะทำการขับสารเคมีออกที่มันฝังอยู่ใต้ผิวหนังออกให้หมดซึ่งจังหวะนี้แหละมันก็ต้องเกิดเอฟเฟกต์บ้างจากภายในสู่ภายนอกจากชั้นลึกสู่ชั้นตื้นแล้วมันจะช่วยฝังสารสกัดบำรุงผิวเอาไว้ในผิวชั้นลึกของเราและเคลือบผิวชั้นนอกไม่ให้มลพิษทำร้ายผิวของเรา นี่คือวิธีการที่ Secret Forest ของคุณทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องมีเอฟเฟกต์บ้าง เพราะคุณผิวลึกๆติดสารเคมีหนักมากๆ ที่มันไม่หายสักทีนึงเพราะว่ามัวแต่แก้ปัญหาปลายเหตุสิวขึ้นก็ทาสิวนั่นแหละ แต่ต้นเหตุคุณไม่รักษาเลย มันไม่ได้แข็งแรงเลย แล้วมันยังมีสารเคมีค้างอยู่ มันจะไปดีขึ้นได้ยังไง เริ่มเข้าใจ พอเราได้มีโอกาสฟังอย่างเงี้ยเริ่มเชื่อ เริ่มแบบเริ่มเห็นภาพ เราลองเชื่อเขาดูสักตั้งหนึ่ง ถ้าเราลองเชื่อแล้วมันหายมันก็ไม่มีอะไรเสียหายถูกไหม1 เดือนทาเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน และนี่ครับคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับการที่ผมเพียงแค่ใช้ Secret Forest อย่างเดียวเท่านั้นไม่มีผ่านคลินิกไม่มีอย่างอื่นเลย เพราะก็เข้ามามันไม่ดีขึ้นจะเข้าไปเพื่ออะไรฮะอ่ะเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ อันนี้คือด้านซ้ายนะครับ ผิวเนียนแต่ยังมีริ้วรอยอยู่ อันนี้อีกด้านนึงนะครับ ให้ดูแบบชัดๆ ให้ดูแบบจริงๆ real มาก เพราะผมบอกแล้วมันคือธรรมชาติ ไม่ใช่สารเคมี โอเค ถ้าวันนี้โชว์คลิปปุ๊บแล้วแบบเนียนกิ๊บไม่มีที่ว่างเลยสันนิษฐานได้2อย่าง 1 เนียนจริง 2 makeup มาถูกไหมไอเนียนจริงเนี่ยโหถ้าหน้าพังอย่างเมื่อกี้นี้เละเป็นโจ๊กอย่างเมื่อกี้นี้ แต่มันเนียนกิ๊บเลยเนี่ย ผมบอกเลยนะ สารเคมี แต่วันนี้มันคือธรรมชาติ และธรรมชาติคือต้องค่อยๆ แต่มันระยะยาวถูกไหมค่อยๆ ดีขึ้นเป็น step step แรกคือสิวหายหมดเลย เพราะข้างในมันแข็งแรงแล้ว ข้างนอกก็ขึ้นสิวยากแล้ว สมัยก่อนขึ้นสิวง่ายมาก นี่แหละคือผลลัพธ์จากการใช้ Secret Forest เพียงแค่ 1 เดือน แล้วมีตัวแทนหลายคนด้วยนะครับที่สงสัยมาถามผมว่า เฮ้ย ไปเข้าคลินิกมาหรือเปล่า ไปเกาหลีมาเนี่ย ไปเข้าเจอหมอที่มันเจ๋งๆ เก่งๆ หรือเปล่า ถึงแบบหน้าใสขึ้น ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่พารากอน ผมยังบอกเขาเลยนะว่าไปเอาธูปมาเลย ผมกล้าพิสูจน์ตรงนี้ ผมกล้าสาบานตรงนี้ว่าแค่ Secret Forest จริงๆ เอาง่ายๆคนเคย anti คนมันอยากพิสูจน์ คนมันไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ ก็เลยตัดสินใจว่าใช้มันอย่างเดียวนี่แหละ ถ้ามันดีจริงแสดงว่าครีมเราดี ถ้าวันนี้เราใช้เอง เริ่มต้นใช้คนแรกแล้วมันไม่ดี อย่าไปคิดจะไปให้ใครใช้ต่อเด็ดขาด และขั้นตอนที่ Secret Forest จะทำให้ผิวหน้าของคุณดีและเรียบเนียนมากขึ้น มี4 step step ที่ 1 ครับ ครีมเนื้อน้ำ water base ที่โหดที่สุดของเกาหลีจะลงลึกไปถึงผิวชั้นลึกที่ครีมตัวอื่นลงไม่ถึง 2. ขับสารเคมีออกจากผิวชั้นลึกที่มันฝังมานานแล้ว 3. ช่วยปล่อยสารบำรุงผิวเอาไว้ในผิวชั้นลึกและ 4 เคลือบผิวชั้นนอกไม่ให้มลพิษทำร้ายผิวของเรา เราต้องมาแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุครับ ถ้าหากเรามัวแต่แก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุสิวขึ้นทาสิวฝ้าขึ้นทาฝ้า แต่ต้นเหตุไม่ถูกแก้ไขอะไรเลย มันก็จะขึ้นอยู่ร่ำไปจริงปะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่มีปัญหาแบบเดียวกับผมนะ เช่นแบบเข้าคลินิกมาเยอะไม่ดีขึ้นผิว super sensitive แพ้ง่าย อะไรนิดอะไรหน่อยสิวขึ้นอะไรนิดหน่อยพังหาครีมบำรุงไม่ได้เลยเวชสำอางยังยากด้วยซ้ำถ้าเป็นอย่างนั้นผมท้าให้คุณลองครับ Rose Gold Secret Forest ตัวนี้นะครับโหผมก็ไม่รู้จะถือยังไงให้มันเจ๋งนะฮะ เอาง่ายๆอย่างนี้นะบ้านๆอย่างนี้เลยนะฮะ Rose Gold Secret Forest ตัวนี้สินค้าของผมกับน้องวาว มันเริ่มจากการที่เราต้องการดูแลตัวเอง แล้ววันนี้เราหายแล้วเราดีแล้ว ส่งต่อสินค้าตัวนี้ไปดูแลคนอื่นอีกทั่วทั้งโลก ประเทศไทยเริ่มต้นเป็นประเทศแรก ลองดูแค่หนึ่งกระปุกท่านจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงอย่างทันทีทันควัน แต่ไม่ได้แบบปุ๊บหูใสกิ๊บไม่ใช่นะ คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในกระปุกแรกเลย เป้าหมายของ Rose Gold ของเรานะครับ ตั้งใจที่อยากจะปฏิวัติวงการความงามทั้งโลก โดยการที่สร้างสินค้าคุณภาพ high-end ระดับโลก ในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุด ไม่ใช่แบบ high-end และแพงตามความ high-end ถูกต้องไหมเพราะผมมั่นใจว่าทุกคนอยากใช้ของดี ไม่มีใครอยากใช้ของห่วย ถ้าเลือกได้ถูกไหมและยังแหกกฎการตั้งราคาอีกนะ ปกติถ้าเราจะตั้งราคาตามกฎที่เป็นกฎกลางของการตั้งราคาเนี่ย Secret Forest ตัวนี้ต้องอยู่ที่ราคา 2,490 บาท แต่วันนี้ Rose Gold Secret Forest แค่ 890 บาทเท่านั้น เพราะเราอยากให้อยู่ที่หลักร้อยครับ แล้วทุกคนสามารถแตะต้องมันได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนครับ ใครที่สนใจ Secret Forest ของเรานะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับว่าสนใจ แล้วแอดมินเพจจะติดต่อไปว่าวิธีการสั่งซื้อทำยังไง เพราะต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ทั่วประเทศไทยนะ สินค้ามีจำนวนจำกัดมากๆ แค่หลักพันต้นๆเท่านั้นครับโซเอาไปเยอะมาก ขายหมดไปเยอะมาก แล้ว feedback กลับมาดีมากๆ รีวิวทุกคน happy มากๆ แค่หลักพันต้นๆที่ Secret Forest เหลือในเมืองไทย และถ้าท่านพลาดล็อตแรกนี้ไป ท่านต้องรออีก 2-3 เดือนในการรอคอยล็อตที่ 2 แล้วบอกได้เลยว่าตอนนี้เรามีปัญหาการผลิตด้วยครับ คือผลิตไม่ทันครับ มาเลเซีย กัมพูชา พม่า สปปลาว จีนด้วย เขาตื่นเต้นกับ Secret Forest หนักมาก แล้วคาดการณ์ว่าจะออเดอร์ Secret Forest ไปลุยตลาดของต่างประเทศเนี่ย เป็นหลักหลายแสนถึงหลักล้านกระปุกแน่นอน ใครก็ตามที่ไม่อยากพลาด คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าสนใจ ลองสักครั้งในชีวิตแค่หนึ่งกระปุกท่านจะดีขึ้นแบบไม่ต้องเครียดและเสี่ยงแพ้อีกต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอฝากไว้ในหัวใจนะครับ Secret Forest และแบรนด์ Rosco เราตั้งใจที่จะมอบคุณค่าให้กับคนทั้งโลก ด้วยของดีคุณภาพพรีเมียมในราคาที่ย่อมเยาบ๊ายบาย